กลับเข้าสู่คู่ชิงเข้าแชมป์ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
ซีเรียสกันมาตั้งแต่ช่วงต้น
โอเค
โอ้โห
วันนี้
ค่ะ
พาไปดูเรื่องสนุกสนุกโดยเฉพาะ
ค่ะ
นี่จะฉีกเลยเหรอ
ธุรกิจ ใช่
จากเรื่องเครียดนี่เราจะสนุกเลยแป๊บนึงนะ
ถูกต้องครับจะไปสนุก
ไปไหนคะ
โอเคผมพร้อมละ
ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับธุรกิจสวนสนุกกันบ้าง
สวนสนุกโอ
ครับ
ให้สองวันเต็มเลยแต่ว่า
้
ครับ
แน่นอนว่าหลายคนวันนี้เอาวันแรกก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลายคนต้องนึกถึงสวนสนุกที่อยู่คู่เมืองไทยมา สามสิบห้าปี
ผมนึกออกผม
นั่นก็คือ
ทันทุกรุ่น
นึกออกผมนึกออก
ที่ไหนครับพี่ฟิล
ไม่เล่นมุกนี้
สวนนงนุช
สวนสยาม
สวนนงนุชไม่ใช่
สวนสวนสยาม
ไม่ใช่สวน
เอาสวนสยาม
สวนสยามใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ
สวนสยาม เออ
อ๋อทะเล
พาไปดูว่าที่
ครับ
กรุงเทพใช่ไหมคะ
สวนสยาม ใช่ครับสวนสยามทะเลกรุงเทพก็ถือว่ามีทั้งสวนน้ำและก็สวน
อืม ครับ
ค่ะ
สนุกอยู่ในที่เดียวกันแต่ว่าแน่นอนว่าใครที่อยากจะไปหลังจากจบดูเทปนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แฟนเพจคลิกไลค์ที่คู่ชิงคู่แชมป์เดี๋ยวจะ
ครับ เออ ครับ
ไลค์แล้วทำยังไงต่อ
มีเพจ แล้วก็เข้าไปนะครับไปดูที่เพจที่โพสต์เอาไว้ก็คือ
ค่ะ
ครับ
หาเหตุผลที่ดีที่สุดที่คิดว่าถ้าจะไปเที่ยวสวนสยามจะ
อืม
ค่ะ
ทำยังไงให้สนุกที่สุด
ยกตัวอย่าง
แล้วจะได้อะไรคะ
ผมจะแจกบัตรสวนสยาม
โอ
เออ
ทั้งหมดห้ารางวัล
้
ยก
รางวัล
ห้า
ตัวอย่าง
ละสองใบ
รางวัล
คุณธนวันอยากจะไปใส่บิกินี่ว่ายน้ำ
เอออะไรอย่างนี้
ไม่ดิฉันอยากจะไปแบบว่าสไลเดอร์ลงไป
เออ
ถูก
เออ
ให้แบบว่าชันๆ
ต้อง
ส่วนคุณบัณฑิตอยากจะจับมือหรือลงจากสไลเดอร์ห้าสี
ที่สุด อ่า
อันนั้นอาจจะบอกว่าธรรมดาเพราะว่าถ้าหลังจากที่โพสต์เสร็จปุ๊บแล้วเข้าไปคลิกไลค์แล้วก็
ครับ
ค่ะ
พิมพ์เรียบร้อยทีมงานเลือกเสร็จปุ๊บได้ไปเที่ยวสวนสนุกแต่ว่าวันนี้ผมจะออเดอร์ให้ดูก่อนว่าที่ไปที่สวนสยามมันสนุกขนาดไหน
ว้าว ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมแล้วไปดูดีกว่าครับ
ไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
วันนี้คู่ชิงคู่แชมป์ของเรานะครับพาคุณผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจสวนสนุกครับแน่นอนว่าภาพรวมของธุรกิจสวนสนุกในไทยนั้นมีการเติบโตในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าเรามาที่นี่หลายคนน่าจะรู้จักสวนสนุกที่นี่เป็นอย่างดีเพราะว่าเปิดมานานมากแล้วคุณผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนผมไหมฮะได้ยินไหมครับถ้าคุณผู้ชมได้ยินแล้วผมต้องรู้แล้วนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือสวนสยามวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับทั้งหมดเกี่ยวกับธุรกิจของสวนสนุกที่สวนสยามแห่งนี้ว่าเปิดมาแล้วกี่ปีทิศทางของสวนสนุกจะเป็นอย่างไรบ้างพร้อมกับคุณผู้ชมนะครับจะไปเล่นเครื่องเล่นพร้อมๆกันกับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นสนุกกันเดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้บริหารกันก่อนพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมานั่งอยู่บรรยากาศสบายๆแบบนี้แน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนสยามกันแล้วฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับผู้บริหารทางสวนสยามพร้อมกันนะครับว่าทิศทางของสวนสนุกและก็สวนน้ำหลังจากนี้สวนสยามวางทิศทางไว้อย่างไรบ้างที่สำคัญเกือบตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาทำอย่างไรให้ธุรกิจประสบความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจสวนสนุก นั่งอยู่ในรายการกับผมแล้วนะครับ ทางด้านของคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศนะครับ ผู้บริหารของทางสวนสยามครับ คุณชัยวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นับเวลาก่อนครับคุณชัยวัฒน์ครับก๊อฟจำได้ว่าก๊อฟมาตั้งแต่เด็กๆสวนสยามตอนนี้กี่ปีแล้วครับคุณชัยวัฒน์ครับ
สวนสยามเนี่ยเราเปิดมาปีนี้ปีที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับต้องไล่ก่อนว่า
ครับ
สวนสนุกนี่นะฮะ ในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยประเทศไทยเมื่อสามสิบห้าปีที่แล้ว ประเทศไทยยังมีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมหาศาล
ครับ
คือเรื่องธรรมชาติ
อืม
เรื่อง ออกไปนอกถนนก็เราก็มีธรรมชาติที่ร่มรื่นแล้วโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งในเมืองไทยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากช่วงนั้น มีพื้นที่ผืนเนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยกว่าไร่นะ
อ๋อ ก็คือพื้นที่ที่สวนสยามตั้งอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับทั้งหมดเป็นพันไร่นะฮะแต่แบ่งสามร้อยกว่าไร่เนี่ย ตั้งใจจะสร้างสมัยนั้นน่ะ ในใจคิดจะสร้างดิสนีย์แลนด์เมืองไทย
อ๋อ
แต่เมื่อศึกษาความเป็นไปได้แล้วเนี่ย
ครับ
ทั้งบริษัทแม่ เขาบอกว่าไม่สร้างไม่ได้หรอกนะในเมืองไทย
อืมเพราะว่าอะไรอะครับ
รายได้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยคนยังน้อย
อ๋อ ในตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ครับช่วงนั้นถ้ามาสร้างดิสนีย์แลนด์เมืองไทยเนี่ยมันต้องใช้สถานที่ เป็นพันๆไร่
ครับ
แล้วก็ต้องที่จอดรถก็มหาศาล
อืม
และทางรถยนต์รถไฟใต้ดินหรือรถไฟฟ้าต้องผ่าน เพราะเราต้องใช้คนอย่างมหาศาลที่มาเที่ยวจึงจะคุ้มทุน
ครับ อืม
ก็เลยทำไปทำมาว่าถ้าเราเมืองไทยเนี่ย สร้างอะไรก็ไม่ได้เนี่ยเราจะทำอย่างไร
ครับ
แต่ด้วยใจรักอยากจะสร้างแหล่งพักผ่อนหย่อนใจหรือยังบริการให้
ครับ อืม
ก็เลยคิดว่า เราจะย่อส่วนลงมา
ครับ
ให้เป็นสวน ท่องเที่ยวขนาดเล็ก
อืม
ก็เลยคิดแล้วก็มาสร้างเป็นสวนน้ำขึ้นมาก่อน พอสร้างมาเนี่ย ก็คือหาพอสมควรว่ากรุงเทพทำไมมีทะเล
อืม ครับ
ก็คนก็เยอะแต่ช่วงนั้นน่ะเราเก็บเพียงแปดสิบบาทกับร้อยเดียว
อืม ครับ
การลงทุนไปเป็นหลายร้อยล้าน ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย มันก็เลยมีสะสมมาตลอด
ครับ
จะเก็บแพงก็ไม่ได้เพราะว่า
อืม
น้ำช่วงนั้นในคลองยังพอสะอาดพอเล่นได้ก็ได้บ้าง
ครับ
ไอ้เรานี่ก็ มาเก็บเขาร้อยสมัยนั้นก็แพงแล้ว
อืม
เพราะค่าแรงเพียงแปดสิบบาทเองเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ก็คิดว่า ทำ ก็เลยแตกคอกับหุ้นส่วน
อืม
หุ้นส่วนนะเขาก็บอกว่าโอ๊ยถ้าลงทุนอย่างนี้
ครับ
แล้วมาเก็บได้อย่างเงี้ยไม่ทำดีกว่า
อา
ก็โอ้โหตาย เมื่อทำงั้นแล้วผมทำไงอ่ะ
ครับ
เพราะว่าผมสร้างเพียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สวนสนุกก็ยังไม่มีเลย
ครับ
นะ ก็ตัดสินใจเอาทำเองคนเดียวก็ได้
อา
เพราะว่าผมเองรักการให้บริการแล้ว
ครับ
ก็เลยมาสร้างสวนน้ำเกิดขึ้น กลายเป็นว่าเราขาดทุนสะสมมา ยี่สิบ ปี
โอ้โห จากในสามสิบห้า
นะ
ปีทั้งหมดขาดทุนสะสมมายี่สิบปี
ครับยี่สิบ ปี
ครับ
ยี่สิบ ปีการขาดทุนสะสมแล้วมาอยู่ตัว สิบ ปีหลัง
อืม
แล้วมาดีเมื่อ ห้า ปีที่เราถึงนี่
ครับ
สิ่งที่เราขาดทุนมาเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้องขายสินค้าเรา
ครับ
ที่เราทำปลูกบ้านขายบ้างที่ดินมีเท่าไหร่เราขายหมด
อืม ครับ
เพื่อมาลงทุนตรงนี้
เพื่อให้สวนสยามยังคงอยู่
ชนะเสร็จแล้วก็โดนแบงค์
ครับ
ฟ้อง เราฟ้องล้มละลายเลยว่าเราไม่มีปัญญาจ่ายหนี้
ครับ อืม
พอหลังจากที่เราต่อสู้มา กับธนาคารมาถึงสิบปีสิบกว่าปี
ครับ
ก็ตกลงกันได้
อืม
ก็สามารถเคลียร์หนี้กันได้ ก็เลยเอาที่ดินผืนนี้ไปจำนำธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง
ครับ
เพื่อให้ได้เงินมาอีก สามพัน ล้าน
อืม
เอามาสร้างเป็นสวนสนุก
ครับ
ที่เราคิดไว้ตั้งทีแรก
อืม
ผลสุดท้าย เราก็ได้มีเครื่องเล่นสวนสนุกที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย
สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาอะไรคือจุดแข็งที่สุดของสวนสยามที่ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
จุดแข็งที่มันอยู่นะ จะต้องบอกความสำคัญตัวเองก่อนว่าผมเองเนี่ย
ครับ
เป็นคนโชคดี
อืม
ไม่ป่วยไม่เจ็บกินนี่นอนนี่
ครับ อืม
แล้วมุ่งมั่นคิดทำงาน แล้วก็ได้มีช่วยนักวิชาการหลายหลายท่าน
ครับ
เห็นว่าสวนลุงไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้ประเทศชาติและก็ประชาชนได้
ครับ อืม
ก็มาช่วยกัน ทำให้สวนสยามเนี่ย ต่อสู้ยืนหยัดได้และก็ด้วยใจรักด้วยผมรักสวนสยามมาก
ครับ
นะยังไงก็ขอให้ตายสวนสยาม
อืม
กินในสวนสยาม
ครับ
แล้วก็นอนในสวนสยาม ก็ทำให้บักบั่นมาได้ แต่อีกอย่างหนึ่งนะที่ว่าทำให้สวนสยามอยู่ได้เพราะว่า
ครับ
ประชาชนได้ช่วยกันอุดหนุน
อืม
แล้วก็รู้ว่า ทางเราเนี่ยต่อสู้มายังไง
ครับ
เขาก็มาช่วยกัน เวลาจัดงานทีก็เข้ามากันช่วยกันอุดหนุนอย่างอุณาฝาข้าง
ครับ
แล้วก็หน่วยราชการบางหน่วยก็ ให้ความช่วยเหลือ
อืม
จึงทำให้สวนสยามเนี่ยอยู่ได้
ครับ
การปกครองคนเนี่ย มันลำบากมาก
อืม
เพราะว่าการให้บริการนี่นะ วันเสาร์อาทิตย์เขามาเที่ยวกัน
ครับ
คนงานเราต้องอยู่
อา ใช่
แล้วสิ่งที่
ก็ต้องยอมเสียสละ
ครับต้องเสียละ
ในเรื่องการบริการ
เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดขัตฤกษ์เพราะคนมามาก
ครับ อืม
งั้นเราจะหาคนที่มาทำงานกับเรารักสวนรักให้บริการเนี่ยลำบาก
อืม
เช่น เมื่อก่อนสวนน้ำเราเห็นว่าห้องน้ำเราเนี่ย จะไม่เคยสะอาด
ครับ
หรือไม่สะอาดเลยแล้วนะฮะ
อืม
พอมาระยะหลังเนี่ย เราปรับปรุงลูกสาวกลับจากอังกฤษผมสั่งเลยบอกให้ลูกสาวเนี่ย
ครับ ให้ช่วยดูแล
ต้องดูแลสวนน้ำอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ส่วนลูกชายก็ดูแลหาบริหารแบบ ติดต่อทัวร์เขาเป็นรู้ภาษาอังกฤษเพราะผมไม่รู้อะไรเลยนะ
ครับ
แล้วลูกชายคนหนึ่ง ก็มาดูแลทางด้านบุคคล
ครับ
ต้องฝึกคน
อืม
ให้บริการว่า เราบริการกับประชาชนเนี่ยเราต้องให้บริการแบบ มีความ ยืดหยุ่น
ครับ
พอสมควร แล้วเขามาเที่ยวเนี่ยเขามาสบายใจ เขาเงินมาทิ้งให้เราเขาก็ต้องการมีความสุข ผมปรับปรุงใหม่หมดเลยครับหนึ่ง บริหารบุคคล
ครับ
เรื่องภาษา เรื่องมารยาท เรื่องการให้บริการ
อืม
สองเรื่องอาหารต้องหาเชฟที่ดีมา
ครับ
และเปิดร้านอาหารที่มีมาตรฐาน
อืม
สิ่งที่จะทำแบบธรรมดาทั่วไปอย่างเดิมก็มี
ครับ
จะกินส้มตำเราก็มีให้แต่จะกินภัตตาคารเราก็มีให้
<chuckles> ครับ
นะ อันที่สามเราก็ต้องหาคนไกลเรื่องห้องน้ำ
อืม
เมื่อก่อนเราไม่เงินซื้อกระดาษทิชชู่เลยนะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เราต้องให้มีบริการ
อืม
นะงั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผ่านมาถ้าเล่าไปแล้วเนี่ย มันให้ผมย้อนหลังไปผมบอกว่าผมไม่ทำดีกว่า นะ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เราก็ยอมฝ่าฟันมาถึง สามสิบห้า ปีแล้วถูกไหมครับคุณชัยวัฒน์
ครับ สามสิบห้าปีตอนนี้มันสบายแล้วหนึ่ง มันนำร่องได้
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทยรัฐบาลก็สนับสนุนการท่องเที่ยว จะรู้ถึงว่าการท่องเที่ยวเนี่ยคือการ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
ปัญหาเศรษฐกิจดีขึ้นโดยนักท่องเที่ยวมารู้ไปไหนก็มาแหล่งท่องเที่ยว
อืม ครับ
ถึงแม้สวนสยามเป็นส่วนน้อยนิดหนึ่ง
อืม
แต่ก็พอจะสร้างชื่อเสียงให้ได้
ครับ แน่นอนว่าเราผ่านพ้น สามสิบห้า ปีมาแล้ว มองอนาคตต่อไปอย่างไรสำหรับสวนสยามครับ แล้วก็ธุรกิจสวนสนุกในบ้านเราครับ
เออผมว่าดีมากครับ ตั้งนี้ทำมาเนี่ยเมื่อก่อนนี้ผมทำใหม่ๆคนหาว่าผมบ้า
อา
มาสร้างสวนน้ำสวนสนุกในในในเมืองไทย
ครับ เออ
เอาเงินเป็นพันๆล้านมา
มายอมทุ่ม
ทุ่ม
อืม
เดี๋ยวนี้คนก็หาว่าผมฉลาดแล้ว
โอ
บอกคิดการไกล
้ ครับ
ตอนนี้ต่างชาติกำลังมาหาที่ลงสวนสนุก
อืม
ผมก็มีคนมาติดต่อซื้อกับ ทุกๆเดือนทุกปี
ครับ
ทางต่างชาตินะก็เขามาขอซื้อว่า
อืม
ถ้าคุณเบื่อสวนสนุกอะไรนะขายผม
ครับ อ๋อให้อ๋อ
แต่ว่า
ให้ขายให้ด้วยโอ้โฮ
ครับ แต่ว่าราคาเขา ค่อนข้างจะไม่กล้าสู้เขาบอกว่า
ครับ
สวนสนุกเนี่ยเมืองไทยเรายังเก็บสูงไม่ได้
อืม
เขาก็เลยสู้ในราคาที่เราขายไม่ได้
ครับ
และเราขายไม่ได้ถ้าเราเอาสูงที่เราพอใจเขาก็ซื้อเราไม่ได้
ครับ
ก็ตกลงว่าคิดว่าเราทำเองดีกว่า
อืม
เพราะให้คนไทยจะได้ใช้ ดูแลของถูกแล้วเราจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ
ครับ
ร่วมมือกับรัฐบาลเนี่ยสะดวกขึ้น
อืม คิดว่าน่าจะโตต่อไปอีกประมาณ ยังไงฮะ
คือสวนสนุกนี่นะครับผมว่า ในเอเชียเนี่ยตอนนี้ ฝรั่ง research มาแล้วว่า ชาวเอเชีย จะมีสวนสนุก แล้วก็จะยิ่งใหญ่กว่าใน
ครับ
ยุโรปหรือในอเมริกา
แล้วก็อเมริกา อ๋อ คือตอนนี้เขาเริ่มมองว่าฝั่งทางบ้านเราเริ่มมีการเติบโตทางด้าน
ตรงนี้
นี้มากขึ้นถูกไหมฮะ
สิ่งแวดล้อมเป็นเหตุ
อืม
คือสมัยหนึ่งเนี่ย ของเราในเมืองประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งแวดล้อมดี
ครับ
ต้นไม้ดีนกมีนกมี
อืม
ออกไปถนนริมถนนก็มีต้นไม้ใบหญ้าดีแต่เดี๋ยวนี้ออกไปเนี่ย
ครับ
มันไม่มีซะแล้ว
อืม
งั้นสวนหลุกสวนสยามเนี่ยเราปลูกต้นไม้มาสามสิบปี
ครับ
ต้นไม้เราร่มรื่นคนเข้ามาก็ตกใจว่าโอ้มีปอดแห่งใหม่ในกรุงเทพอยู่ได้เลยเนี่ย
ครับ
งั้น ผมก็ภูมิใจว่าเรามีเครื่องเล่นอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
เรายังมีต้นไม้ เป็นศูนย์ปอดแห่งใหม่ของคนเทพด้วย
อืม ครับ
คนต่างจังหวัดมาถึงตกอกตกใจว่าโอ้โหมาก่อน บ้านผมเนี่ยมีต้นมะพร้าว
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีกลับมาอยู่ที่สวนสยามนี่
มาอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะ
ครับอยู่รอบๆเลยฮะ งั้น สิ่งที่เราสร้างสวนสนุกเนี่ยมันเป็นภูมิใจ
ครับ
ตัวเองมากกว่าเพราะผมปีนี้เจ็ดสิบแปดแล้วเนี่ย
อืม โอ้ ครับ
จะเหลืออีกสามปีแล้วก็คงจะทำงานไม่ไหวแล้วแปดสิบ
ครับ
นะ งั้นผมก็ฝาก สวนสนุกเนี่ย ให้ลูกให้หลาน
ครับ
ได้ดูแลต่อไป
ครับ ฉะนั้นจะเห็นถึงความตั้งใจนะครับของผู้บริหารท่านนี้อย่างคุณชัยวัฒน์นะครับที่ตลอดระยะเวลาในช่วงชีวิตของท่านนะครับดูแลในเรื่องของสวนสนุกมาเป็นอย่างมาก แล้วก็ทุ่มเทในการทำสวนสนุกที่สวนสยามนี้ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาถึง สามสิบห้า ปี ฉะนั้นใครที่ยังชื่นชอบสวนสนุกแล้วก็ยังมองนะครับว่าสวนสนุกในบ้านเรานั้นน่าจะมีการเติบโต ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งที่ครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้แวะมาเพราะผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่มาเที่ยวสวนสยามตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในความทรงจำด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางด้านของผู้บริหารสวนสยามมากนะครับคุณชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณด้วยครับทางทางทีวีได้มาสนับสนุนในโครงการนี้ครับ
ได้ครับและเดี๋ยวจากนี้นะครับผมจะขออนุญาตคุณชัยวัฒน์ไปเดินเที่ยวรอบๆสวนสยามแล้วเดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นพร้อมๆกันครับว่าที่สวนสยามมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรสนุกบ้างครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้แน่นอนว่ามาถึงสวนสยามแล้วผมต้องมาชิมลางเล่นเครื่องเล่นกันสักเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งเครื่องแรกที่ผมจะเริ่มเล่น เครื่องนี้ชื่อว่า Ranger วานหอกครับจะเป็นลักษณะของการโล้แล้วก็ค่อยๆหมุนเป็น สามร้อยหกสิบ องศา ฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าผมขึ้นไปเล่นประเดิมเครื่องแรกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะสามารถไปเล่นเครื่องต่อไปได้หรือเปล่าแต่ผมจะลองเล่นให้คุณผู้ชมดูก่อนถ้าพร้อมแล้วไปเล่นพร้อมผมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ จะบอกว่ายังไหวอยู่นะแต่เหงื่อตอนนี้แตกมาก เดี๋ยวลองไปดูอันอื่นกันก่อนนะฮะเพราะว่าอันนี้หมุนสามร้อยหกสิบองศา <laughs> จนเริ่มจะเวียนหัวแล้วเดี๋ยวเราไปดูอะไรที่อาจจะเบาๆกว่านี้หน่อยหรืออาจจะเสียวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวรอไปลุ้นพร้อมๆกันกับผมต่อครับ มาถึงเครื่องเล่นที่สองแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องเล่นอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับที่ทดสอบความสูงเครื่องเล่นนี้ชื่อใจแอนครับความสูงของการที่จากบริเวณที่จะนั่งตรงนี้ขึ้นไปถึงบนนู้น เจ็ดสิบห้าเมตรเองครับคุณผู้ชมครับจิ๊บจิ๊บ ไปเจอข้างบนนะครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับเป็นเจ็ดสิบห้าเมตรที่ยาวนานมากสำหรับการขึ้นไปนะแต่ว่าลงมานี่แป๊บเดียวแค่สามวิเท่านั้น คือใจหายใจคว่ำไปแล้วตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเครื่องเล่นอันอื่นเริ่มจะไม่น่ากลัวแล้วครับเพราะหลังจากเล่นอันนี้และทีมงานผมทุกคนก็กลัวเหมือนกันหมดแต่ว่ามันยังไม่หยุดแค่สองเครื่องเล่นนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูต่อว่าที่สวนสยามยังมีเครื่องเล่นอะไรที่สนุกกว่านี้บิ้วได้มากกว่านี้อะไรที่จะท้าทายได้เรามากกว่านี้ ไปติดตามพร้อมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับด้านหลังผมถือว่าเป็นเครื่องเล่นไฮไลท์ของสวนสยามน่ากลัวหวาดเสียวที่สุดและที่สำคัญเจ้านี่ชื่อว่า Vortex นะครับมีใบ certificate บอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่ยาวที่สุดในโลกฉะนั้นพลาดไม่ได้แน่นอนว่าถ้ามาสวนสยามแล้วเจ้าเครื่องเล่น Vortex ถ้าหากว่าไม่เล่นก็เหมือนไม่ถึงจริงๆเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปเล่นพร้อมกันกับผมอีกแล้วหลังจากที่เล่นมาหลายเครื่องเล่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะหวาดเสียวขนาดไหนครับ ถือว่าสนุกจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับอย่างล็อกฟูมเมื่อกี้ที่เราเพิ่งลงมาเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นว่าหน้านั้นโอ้โหตอนนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่เหงื่อนะครับน้ำทั้งนั้นก็ถือว่าเปียกในระดับหนึ่งแต่ว่าเปียกไม่มากครับที่สำคัญแน่นอนนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาสนุกแบบผมและก็มาเล่นที่สวนสยามเปิดทำการทุกวันนะครับมาเล่นที่นี่ได้แล้วก็กิจกรรมสำคัญที่หลังจากนี้อย่างที่ทางด้านของคุณชัยวัฒน์ผู้บริหารบอกไปนะครับก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวเรื่องของโฮมไฟอาเซียนอันนี้คุณผู้ชมก็มาชมได้และที่สำคัญครับวันแม่นี้ถ้าหากว่าใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกับคุณแม่ มาที่นี่ได้ครับว่าที่นี่จะมีการจัดกิจกรรมมากมาย และก็สนุกสนานมาก ถือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ พักร่างกาย แล้วก็มาเที่ยวสนุกกับคุณแม่ในช่วงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ ส่วนวันนี้น่าจะได้พอเห็นภาพรวมของธุรกิจเกี่ยวกับสวนสนุกกันไปบ้าง แล้วก็น่าจะได้ไปสนุกกับผมกับเครื่องเล่นต่างๆที่อยู่ที่นี่ แต่ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสมาได้ที่นี่นะครับ เดี๋ยวว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามคู่ชิงคู่แชมป์กันต่อครับ